หมายเลข190ค่ะ190ต่อไปหมายเลข191
เจ๊ส่งแล้วนะ
บางครั้งหนูก็เกลียดพี่นะ พี่แม่งเอาจนได้ทุกทีเลยเนอะ เออ ขอบคุณมาก ส่งงานต่อให้
โจทย์ตอนนี้ยังทันปะครับ
เมื่อกี้เรายืนมองอยู่ตั้งนานอะ รู้สึกเหมือนสร้างความลำบากให้เลยอะ ถามจริงเถอะ มาหาเราทำไมอะ
ผมก็พยายามแล้วนะครับหมอ
นั่นพยายามแล้วเหรอ
ครับ
มันขึ้นที่หูเรารู้ไหมอะ ข้างนอกเป็นแบบเนี้ย ข้างในแม่ง เน่าไปที่ไหนเราก็ไม่รู้อะ
ผมเข้าใจครับหมอ แต่แบบ คืองานเนี้ยครับ ผมอยากทำมันมาตั้งนานแล้วครับหมอ แล้วแบบหมอจะให้ผมปฏิเสธไปเหรอครับ โอกาสดีอย่างนี้มันอาจจะมาแค่ครั้งเดียวในชีวิตก็ได้นะครับ
แต่ชีวิตก็มีครั้งเดียวปะ
ก็ใช่ไงครับ ชีวิตมีครั้งเดียว ผมก็อยากทำสิ่งที่อยากทำไงครับ แล้วก็ทำให้มันดีที่สุดด้วยครับ
ดูไม่กลัวตายเนาะคุณอะ
คือเมื่อกี้หมอบอกว่าชีวิตนี้มีครั้งเดียวใช่ไหมครับ เราควรจะหาความสุขไม่ใช่เหรอครับ แล้วสิ่งที่ผมทำผมคิดว่าเนี่ยคือความสุขของผมอะครับ ผมไม่ได้เหนื่อยอะไรกับมันเลยครับหมอ แล้วไงตกลงผมตั้งใจทำงานนี้แล้วผมผิดเหรอครับ และอีกอย่างทุกคนก็ต้องตายป่ะครับ หมอเป็นหมอหมอก็น่าจะรู้ป่ะครับ
รู้จักความตายน้อยไปแล้วคุณอะ
ผมอาจจะรู้จักดีกว่าหมอก็ได้ครับ ผมเลยไม่ได้กลัวนี่ไง
อ๋อเดี๋ยวกันนะ เราว่าเราเคยเจอคนที่เป็นแบบเนี้ยคือคนที่ไม่มีใครในชีวิตให้คิดถึงเลยอะ คุณเป็นคนแบบนั้นปะ
ผมว่าหมอชักจะ วินิจฉัยโรคละเอียดเกินไปแล้วนะครับ
ถูกด่าเสือเข้าจริงๆแม่ง แรงกันเนาะ
ผมไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นนะครับหมอ
โอเคค่ะ หน้าที่หมอปฏิเสธคนไข้ไม่ได้ก็ต้องดูแลกันไปอะเนาะ ขอโทษนะคะที่ทำให้เสียเวลางาน ยายมีใช่ปะ นี่ค่ะ ถ้ารอบหน้าคุณอยากเปลี่ยนหมออ่ะคุณทำได้นะแค่แจ้งที่เคาน์เตอร์
This is the vacation time.